หลายๆที่เราช่วยกันกับคุณผู้ฟังของวันศุกร์วันนี้ห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีต้องบอกเลยวันนี้เป็นวันที่น้ำมันเบนซินขึ้นนะคะ เอ่อบางตัวก็แตะไปถ้าพิเศษนักก็ห้าสิบเอ็ดบาท ถ้าพิเศษประมาณหนึ่งก็สี่สิบเจ็ดบาทเอาจริงเมื่อวานน่ะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นนี่นาผ่านปั๊มไม่ทันได้เลี้ยวเข้าใจตกเอยเอาจริงๆนะเวลาตัวเลขมันเปลี่ยนไปถึงจะเป็นหน่วยสตังค์ก็ตามแต่คุณผู้ฟังใจมันหายมากเลยเพราะฉะนั้นก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้กับคนที่จะต้อง คำนวณการใช้สตังค์ของคุณให้ดีเพราะวันนี้มันคือวันที่สิบห้านะคะเรากำลังก้าวสู่ครึ่งเดือนเราไปครึ่งเดือนหลังแล้วความหวังเราจะฝากไว้ที่พรุ่งนี้ค่ะไม่ใช่ว่าหวังว่าของจะเซลหรืออะไรเลยหวังว่าเราจะถูกและหวังใจว่าเราจะไม่ไปซื้อลอตเตอรี่ฉบับที่มันหายนะที่เขาบอกว่าที่มันหายไปสี่สิบห้าเล่มเนี่ยเพราะถ้าเราเกิดไปซื้อในสี่สิบห้าเล่มนั้นขึ้นมาแล้วเกิดถูกเบิกอาจจะไม่ได้แล้วเราก็จะเจ็บเงินทุนเราก็จะโดนไปอีกเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีนะคะนี่คือคำอวยพรนะคะเราไม่รู้จะอวยพรอะไรก็คือขอให้คุณนอนหลับฝันดีทำไมคนเราต้องอวยพรให้นอนหลับฝันดีตั้งแต่เย็นอ๋อคืนนี้มันจำเป็นต้องใช้ คืนนี้มันจำเป็นต้องใช้ความฝันค่ะคุณอย่ากินอิ่มมากเกินไปนะคะเพราะถ้ากินอิ่มมากเกินไปคุณจะนอนทรมานความฝันมันจะไม่ออกตัวเลขมันจะไม่มานะคะหรืออย่าดูข่าวที่เครียดเกินไปนักวันนี้จะมีข่าวที่เครียดแหละแต่อ้อมว่าในความเครียดก็มีคนอยากจะรู้ ทายแล้วกันว่าเป็นข่าวอะไรหรือคิดในใจอ้อมว่าคุณผู้ฟังเดาได้ระหว่างนี้อ้อมขอพูดเรื่องนี้ก่อนให้คุณผู้ฟังได้คิดติ๊กตอกติ๊กตอกถึงเวลาออมเงินเพื่อรับมือวัยเกษียณกันแล้วนะคะเรายังคงย้ำสิ่งนี้อยู่เพราะเราเชื่อว่าผู้สูงวัยนะคะหรือคนที่กำลังจะเข้าสู่วัยเกษียณมีเยอะแยะเลยทีเดียวเตรียมตัวให้ดีๆกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณเก้าปีสำหรับเฉพาะบุคคลธรรมดาอายุห้าสิบปีขึ้นไปให้คุณได้รับดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีรับเต็มๆนะคะไม่เสียภาษีเปิดบัญชีขั้นต่ำที่ หนึ่งแสน บาทสูงสุดไม่เกินรายละหนึ่งล้านบาทเปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์ผ่านสามช่องทางที่อ้อมพูดอยู่ทุกวันก็คือเว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ไลน์ Official at จี เอช บี Society และแอปพลิเคชัน MyMo ก็เปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนแล้วนะคะและก็เปิดรับฝากที่ธนาคารออมสินทุกสาขาไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้หรือจนกว่าจะครบวงเงิน คุณสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช บี Contact Center โทรนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันเต็มจำนวนค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่จะต้องบอกคุณผู้ฟังคือเชื่อว่า เรารอ ความคืบหน้าของคดีเราจะใช้คำว่าคดีกำนันนกเหรอหรือคดีของสารวัตรแบงค์ใช่ไหมคะคือมันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันไปหมดเพราะอะไรการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์นะคะมันนำไปสู่อะไรแล้ววันนี้ที่มันมีข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาบอกว่ากล้องสิบห้าตัวกู้ได้แล้วสิบสามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสองตัวกู้ได้แล้วแล้วถึงขั้นออกมาบอกว่า มันมีคนที่พูดไม่ตรง กับตอนสอบแบบตอนตอนสอบถามเนี่ยพูดไม่ตรงกับภาพ และจะเป็นอย่างไรและสิ่งที่กู้ได้เป็นอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็น มีคนยศใหญ่ไม่ช่วยแล้วหนีไปกับสาวอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวที่บ้านเห็นรูปหรือเปล่าอันนี้บางทีก็คิดแบบ <laughs> คิดแบบเวลาเราอ่านนิดแบบไปพวกหนังสือตลกตอนเด็กๆเนาะ ต้องรีบหนีก่อนเวลาเกิดเหตุไม่ใช่อะไรหรอกคนที่มาด้วยไม่ใช่คนที่บ้านบางทีก็เป็นแบบนี้หรือเปล่าในขณะเดียวกัน บิ๊กโจ๊กก็บอกอีกว่า ไอ้สองตัวสุดท้ายที่กู้ได้เนี่ยแต่จุดที่เห็นตอนลั่นไกมันหายเพราะก่อนเกิดเหตุมีคนดึงปลั๊กออกนี่คือเบื้องต้นที่ได้ยินแบบนี้นะคะแปลว่ามีการเตรียมการที่จะยิงบิ๊กโจ๊กกล่าวไว้แบบนั้นแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นรอการแถลง อย่างเป็นทางการและหวังใจว่านะคะ คือบิ๊กโจ๊กและตำรวจน้ำดีจะทำให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจคือตอนนี้ไม่อุ่นร้อนใจกันไปหมดแต่อย่างน้อยอุ่นขึ้นถ้าเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมกระบวนการของวงการตำรวจมันจะถูกรันไปได้ด้วยความถูกต้องไม่สนว่าใครเป็นใครใครจะมีอำนาจจากไหนแทรกแซงมาแต่เราทำเพื่อความถูกต้องได้มันจะทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เม็กซ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ดีไซน์สวยและแตกต่าง น้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติ ตราพราวโพสแฟมิลี่ไปรษณีย์ไทย ส่งก็ดี ดิวก็โดนบีเฟสตา Cleansing Sheet Acne Care เช็ดสะอาด พกสะดวก เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus และ บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
มีความหลากหลายของสายที่โทรเข้ามาเมื่อพุธที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอารมณ์ตัวเองที่อาจจะทำได้ไม่ดีนักที่เรียกว่าต่ำก็ได้อะสำหรับคุณผู้ฟังนะครับก็มีหรือบางคนก็ทำงานกับหัวหน้าและเจอภรรยาขี้หึงก็มีจะเป็นยังไงไปติดตามย้อนหลังได้เลยนะคะกับเรื่องอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเม็กซ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านดีไซน์